เฮ้ยนี่พวกนายจะนอนอีกนานไหมฉันไม่รอแล้วฉันจะไปแล้วนะ
ฉันว่านายเดินไปก่อนเลยก็ดี
เดินผ่านมานี่บางทางลมนี่กลิ่นมาเลยหนักมากเลยไปอาบน้ำด่วนนะไปไหนก็ได้อาบน้ำก่อนทำไมฉันไม่ได้กิน
เฮ้ยนายมาสู้กับฉันเลยดีกว่าวัดกันไปเลยว่าใครจะแน่กว่ากันนายเก๋าใช่ไหมมาลุยเลยมาเนี่ย
เอ๊ะฉันแพ้นายแล้วฉันไม่ไหวแล้วพวกไม่ไหวแล้วขอนอนพักเลยก่อนยังไม่ได้ต้องลุกมาสู้กันมา ไม่ไหวแล้วพวกช่วยด้วย
วิวตรงนี้ดูสวยจังเลยสดชื่นจังเลยสายน้ำเย็นสบาย
ระวังตกลงมาตายนะเจ๊ไปยืนสูงขนาดนั้นคิดว่าสวยเป็นนางฟ้าหรือยังไง
เบื่อมากเลยอยู่บ้านเบื่อเจ้าของบ้านเล่นแต่แชททั้งวันดูแต่หน้าจอทั้งวันไม่เอาอาหารให้ฉันออกมาข้างนอกสบายใจไอ้พวกมันมาแล้วหนีดีกว่า
อ้าวพวกนายจะวิ่งหนีฉันไปที่ไหนไม่ได้
จะไปทำไปไหนอ่ะรอด้วยอ่ะไปทำไมรอด้วยรอฉันด้วย
ไอออกจากฝูงไปเลยไปเหม็นมากน้ำไม่อาบ
เซ็ง ไปหนีจากมันเลยพวกเราไป
รอฉันด้วยฉันโสโครกขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยฉันว่าเราพลาดละ
ทำไมวะพวก
ก็หลอกพวกเราว่ามีปลา
ไม่เห็นมีปลาเลย
ใช่ไม่เห็นมีปลา
ลูกพี่พามาแล้วต้องมุดหาเอง
เจ้าของรักฉันฉันได้แล้ว
แม่มันไส้ไอเด็กน้อยนี่จังเลยไปไหนมาไหนเจ้าของอุ้มฉันนี่ปล่อยให้เดิน
ก็นายโตแล้วตัวใหญ่แถมน้ำไม่อาบอีก
มาจะนั่งชมวิวสักหน่อยมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าว่าในการชมวิวครั้งนี้เนี่ยสูงมากเลยข้างล่างตกลงไปนี่ตายห่าเลยแต่ก็สบายใจขโมยอาหารเข้ามานั่งกินบนนี้ชิวๆชิวๆสบายใจ
ฉันบอกว่าเอาอาหารมาวางใส่ตรงนี้ก็เขียนบอกอยู่แล้ว eat eat เนี่ยที่ใส่ของกินเนี่ย
ทำไมไม่เอามาวางใส่วะไม่มีอาหารเก่าก็ไม่มีเนี่ยดูสิฉันง่วงนอนแล้วจะรีบไปนอน
ช่วงนี้เราดูอ้วนขึ้นหรือเปล่าวะซิกแพคหายเลย สงสัยกินเยอะไปหน่อยสงสัยต้องได้หาเวลาไปออกกำลังกายสร้างซิกแพคสักหน่อยแหละอดีตเคยหล่อเดี๋ยวนี้ความหล่อหายไม่รู้ไปไหน
เซ็ง
วันนี้เจ๊บิ๊กบึ้มจ้างฉันมาเป็นบริการส่วนตัวให้เราต้องทำหน้าที่ให้ดีเจ๊บิ๊กบึ้มบอกว่าถ้ามีภัยอันตรายมาให้บอกเจ๊ด่วน
พูดอะไรวะดูแลความปลอดภัยไปเดี๋ยวเจ๊จะกินถ้ามีอะไรบอกเจ๊ด่วนแล้วนะจะได้วิ่งทัน ตอนนี้เจ๊หิวมากเลยไม่ได้กินอะไรมาหลายวันรู้สึกผอมลง
หญ้าแถวนี้มันจะสั้นลงทุกวันทุกวันกินไปกินมาจะไม่เหลือแล้วเนี่ย รำคาญเขามากเลยไปตัดทิ้งดีไหมเนี่ยกินไประแวงไปเหมือนมีอะไรสักอย่างเพื่อนฉันมันหายหัวไปไหนหมดวะ
รำคาญเด็กน้อยสองคนนี่มันลูบหัวลูบหางลูบตูด เมื่อไหร่พ่อกับแม่มันจะมาสักทีวะเนี่ย
เอ๊ยอย่ามาลูบหัวได้ไหมเดี๋ยวของเสื่อม
ไม่มีอะไรเล่นแล้วหรือยังไงวันนี้เห็นฉันเป็นของเล่นหรือยังไงเด็กน้อยสองคนนี่ฮะ รบกวนมากเลยว่าจะหลับจะนอนสักหน่อยดูสิจับฉันมาไว้ตรงกลางแล้วมันก็มานอนเล่นฉันเนี่ย ฉันไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยแต่พ่อกับแม่มันไปไหนมาเนี่ยช่วยมาเอาลูกไปอาบน้ำด่วนเด็กสองคนนี้ค่อนข้างที่จะเหม็นมากโคตรโสโครกเลย
ไอ้เด็กน้อยมีอะไรให้ฉันกินหรือเปล่านี่อะไรเนี่ยฮะเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ยอันไหนเช็คดูสิ ไม่ใช่ยาเบื่อใช่ไหม กินได้ใช่ไหมถ้าฉันกินแล้วตายนี่ทำไงวะเนี่ยจะรับผิดชอบได้ไหมเด็กน้อย ลูกใครวะ
อากาศมันค่อนข้างหนาวมากเลยไม่อยากออกไปข้างนอก ข้างนอกมีใครมาวะ สงสัยมากเลยแต่ไม่อยากออกไปอากาศมันหนาวนอนห่มผ้าห่มอยู่นี่ดีกว่าสบายใจ แต่ก็เริ่มหิวแล้วนะเนี่ยมีอะไรกินไหมวะ
ได้ดูข้างหน้า
ฉันจะดูข้างหลังเอง
อันข้างไหนฉันรับผิดชอบ
เราต้องช่วยกันดูศัตรูปองดองสามัคคีกันไม่งั้นเราตายหาหมดนะ
แล้วจะปลอดภัยจริงใช่ไหมลูกพี่
ไม่รู้เหมือนกันต้องดูลาดราวดีๆ
แต่ถ้ามีสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยอันตรายมาแล้วกระโดดตัวใครตัวมันฉันนอนหลับอยู่ดีๆเหนื่อยมากเอามงกุฎอะไรวะเนี่ยมันใส่ให้ฉันเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยแต่งตัวอะไรวะเนี่ยเห็นฉันเป็นตัวตลกแล้วยังไงวะ ถอดยังไงวะเนี่ยช่วยด้วย
นัดเพื่อนไว้ว่าจะออกไปหากินอาหารข้างนอกเดี๋ยวนี้มันหายหัวไปไหนว่าไม่เห็นมาเลย รอนานชักจะอารมณ์เสียละ กินแถวนี้ก็ชักไม่ดีซะด้วยนะใครมาขี้ไว้แถวนี้วะเนี่ยมันหายไปไหนวะหายไปไหนของมันวะเนี่ยเอ๊ะว่าแต่แถวเนี่ย มันมีอะไรให้กินรอมันเพลินไหมวะเนี่ย บางทีแถวนี้ต้องมีอะไรสักอย่างอะฉันสัมผัสได้ถึงกินน่ะน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คล้ายๆขี้อ่ะคล้ายๆขี้ใครเอามาขี้ไว้แถวนี้วะ ฉันนี่มันฉลาดหรือว่าโง่เนี่ยยิ่งเหม็นยิ่งสูดดมหาดมอยู่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะมาวะเพื่อนยากเนี่ยฮะ
เซ็งเลย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอย่าคิดว่าฉันหลอนนะพวกฉันไม่ได้ปีนเสานะตอนนี้ฉันกำลังฝึกกำลังภายในวิธีการยกเสาโดยใช้พลังจิต
จะเดินตามทำไมวะ
ได้ไปไหนฉันไปด้วย
รำคาญมากเลยฉันดูแลเด็กๆมีปัญหาเปล่า